พระอาจารย์โกไสยหรือพระอาจารย์เนื้อเศรษฐีจันทวิชโช วันนี้ทางพระอาจารย์อยู่ป่าช้าของบ้านดอนแยง ก็จะดูบรรยากาศนะโยม ก็บรรยากาศยามเย็นๆ ใกล้พระอาทิตย์ตกแล้ว ข้างๆก็เห็นธงปักน่าจะเป็นวัด จากวัดบนดอย น่าจะเผาเมื่อวานเนี่ย มองดูแล้ว เผาเมื่อวานเนี่ย จ้ะ ก็จะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะ น้ำเหลืองมั้งเนี่ย <laughs> น้ำเหลืองจากศพ จ้าก็ขอให้ญาติโยมมีความสุขกับชีวิตนะ เจริญพรจ้า บ๊ายบาย